สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวกับ Smart Watch ตัวนี้ครับ ชื่อว่า KieSelect Kr2 นะครับ ซึ่งเป็น Smart Watch รุ่นใหม่ แล้วก็เป็นน้องใหม่ของวงการด้วยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับในรุ่นนี้นะครับจะมีความแตกต่างจากรุ่นก่อนๆอย่างไรนะครับ แล้วก็แบรนด์นี้มันจะมีความน่าเชื่อถือหรือไม่พร้อมแล้วเรามาชมรีวิวกันครับ เอาละครับ ตอนนี้เราจะมาแกะกล่องกับ KieSelect Kr2 นะครับ ซึ่งคุณสมบัติก็คือเป็นแบบ Dual Core นะครับ CPU แล้วก็หน้าจอแบบโค้งมนนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อกับบลูทูธเวอร์ชัน5.3 แล้วก็ตัวกล่องก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ หน้าจอ 60 Hz นะครับ แล้วก็มีค่า refresh rate นั้นค่อนข้างสูงอยู่นะครับ นี่ออกกำลังกายได้หลากหลายโหมดเป็นจอ OLED นะครับ สามารถใช้แบตได้นาน แล้วก็มีแบตเตอรี่ขนาด 360 มิลลิแอมป์นะครับอ่ะเรามาแกะกัน ตัวเครื่องออกมาแล้วนะครับ แล้วก็พร้อมสายเส้นที่ 1 ก็คือสายที่เป็นแบบแม่เหล็ก เดี๋ยวค่อยว่ากันกับ body นะครับ ข้างในนะครับก็จะมีสายชุดหนึ่งนะครับ เป็นสายตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีอุปกรณ์นะครับ ก็คือตัวนี้จะเป็นสายชาร์จนะครับของ KieSelect นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ในตัวของ Smart Watch นะครับ ก็จะมีกล่องอีกกล่องหนึ่งก็คือคู่มือนะครับ คู่มือเป็นอันนี้นะเราเปิดให้ดูเหมือนเดิมนะครับไง unbox มีกันรอยให้ด้วยแผ่นหนึ่งนะครับ แล้วก็มีคู่มือนี่คู่มือมาให้แบบนี้นะครับ คู่มือ ก็เรียกได้ว่าจัดเต็มอยู่เหมือนกันนะ โอเคสำหรับในเรื่องของกล่องข้างในก็จะมีโดยประมาณ เดี๋ยวเราไปที่ตัวเครื่องกันดีกว่าครับ ว่าตัวเครื่องจะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างครับ เดี๋ยวเอาใหม่สำหรับรูปร่างหน้าตานะครับ ก็จะมาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED ขนาด 1.43 นิ้วนะครับ แล้วก็เป็นระบบทัชสกรีนนะครับก็ให้ทัชให้ดูเลยว่าจะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยไม่มีอะไรนะครับ นอกจากลำโพงของตัวเครื่องที่อยู่ด้านล่างตรงนี้ แล้วก็จะมีอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นปุ่มกดนะครับ ปุ่มตรงกลางสามารถหมุนได้นะครับ แล้วก็ 2 ปุ่มนี้จะหมุนไม่ได้นะครับ ปุ่มบนจะเป็นปุ่ม back นะครับกับหน้าหลัก แล้วก็ปุ่มล่างจะเป็นปุ่ม Quick Menu แบบนี้นะครับ แล้วก็ตรงกลางก็สามารถกดได้นะ ด้านล่างนะครับก็จะมีขั้วชาร์จนะครับ พร้อมกับระบบ Heart Rate Sensor ตรงกลาง แล้วก็ยังมีตัวขั้วสามารถถอดเปลี่ยนสายได้นะครับ โดยสายที่ติดมาจะเป็น 2 เส้น จะเป็นเส้นแรกจะเป็นเรซินนะครับ เมื่อกี้นี้ดูตั้งแต่แกะกล่อง และอีกเส้นหนึ่งนะครับ เป็นเส้นแบบนี้ก็คือเป็นแบบ magnet นั่นเองครับ ซึ่งข้อดีมันก็คือใส่ง่าย แต่ข้อเสียคือหลุดง่ายเช่นเดียวกันครับสำหรับในเรื่องของฟีเจอร์ในตัว KieSelect Kr2 นะครับ ก็จะมาพร้อมกับระบบบริการที่เป็นตัวของมันเอง สามารถกดค้างเพื่อเลือกหน้าจอได้นะครับ แล้วก็สามารถดาวน์โหลดได้ผ่านมือถือ ข้างในนี้นะครับ ปัดฝั่งซ้ายก็จะเป็น Quick Setting แบบนี้ เราสามารถที่จะดู Notification ผ่านการผลักขึ้นแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน แล้วก็สามารถผลัก ลงนะครับ เพื่อเลือก Quick Setting จะเป็นเรื่องของการประหยัดพลังงาน หรือจะเป็นเรื่องของการปัดปิดเสียงหรือว่า Read to Wake อะไรต่างๆนี้ก็สามารถที่จะทำงานได้ทั้งหมดนะครับ แบบนี้แล้วก็สามารถที่จะเข้า Setting ได้นะครับ ซึ่งการ Setting ของมันนั้นค่อนข้างที่จะละเอียดมากเลยทีเดียวครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับ เราสามารถกดปุ่มนี้เพื่อกดหน้าหลัก แล้วก็ยังสามารถที่จะดูเรื่องของ Activity อันนี้เป็น Big 7 นะครับ เรื่องของ Heart Rate SpO2 ความเครียด และการนอนหลับ รวมถึงควบคุมเพลงแล้วก็ดูสภาพอากาศ ส่วนถ้ากดตรงกลางตรงนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะเลื่อนขึ้นมาได้นะครับ ก็จะมีโหมดเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพ เช่น การวัดเรื่องของสมาธินะครับ ความวัดรอบเดือนผู้หญิงนะครับ แล้วก็มี AI Voice เล่นเกมได้ด้วย Emotional ควบคุมกล้องนะครับ ดูเรื่องของการตั้งปลุกนะครับ แล้วก็อื่นๆอีกมากมาย ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันสามารถดาวน์โหลดได้นะครับ Feeling Touching ของปุ่มนั้นถือว่าค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่าถ้าสมมติว่าหมุนเร็วๆ ก็จะมีเสียงแบบนี้นะครับ ในโหมดออกกำลังกาย อันนี้เข้าไปสู่โหมดออกกำลังกายก่อนเลยนะครับ มันก็จะมีโหมดต่างๆ เช่นแบบ weight training มีการกดเรื่องของการวัดนะครับ คือเข้าปุ๊บไม่วัดทันทีนะครับ ก็ไม่ต้องมีอะไรมากนะครับ อย่างบางโหมดอ่ะ มันก็จะไม่ได้มีอะไรวัดเยอะขนาดนั้น เช่นโหมดของเรื่องของการกระโดดเชือกนะครับ แล้วพอกดปุ๊บมันอยู่บนสุด ตัวนี้ก็ยังมีระบบ GPS นะครับ ก็คือรองรับการออกกำลังกายแบบ outdoor ด้วย แล้วก็มีสปอร์ตอื่นๆอีกมากมายนะครับ ซึ่งสามารถแบ่งออกเป็นหลากหลายรูปแบบนะครับทำให้ในเรื่องของการออกกำลังกายของ KieSelect นั้นนะค่อนข้างที่จะมีประสิทธิภาพมากพอสมควร การจับ heart rate ก็ถือว่าค่อนข้างดี แล้วก็วัดได้ละเอียดระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่าตัวนี้ก็มีตัวของ heart rate sensor ที่โอเคอยู่พอสมควรครับ เดี๋ยวเราจะดูของระบบปฏิบัติการควบคุมในตัวของมือถือกันว่ามันจะเป็นอย่างไร แอปพลิเคชัน ในนี้นะครับก็จะมีเรื่องของตัวการบอกว่ามีอะไรบ้างเช่น 1 บอกว่าแบตเตอรี่เหลือกี่เปอร์เซ็นต์ ออกกำลังกายไปเท่าไหร่ ออกกำลังกายล่าสุดอย่างไร แล้วก็มีเรื่องของการวัดความเครียดอย่างเงี้ยก็สามารถจับได้นะครับนี่ แล้วก็จะสามารถที่จะตั้งค่าออกกำลังกายผ่านตัวของแอปพลิเคชันบนมือถือได้ แต่เราจะให้คุณดูที่ device นะคะจะบอกในเรื่องของแบตเตอรี่ว่าเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ สามารถที่จะกำหนดในตัวของหน้าปัดดาวน์โหลดได้แบบนี้ นอกจากนี้นะครับก็จะมีฟังก์ชันเตือนต่างๆ เอ๊ะแต่ฟังก์ชันหน้าตาคล้ายๆกับ Huawei ก็จะมีเรื่องของการแจ้งเตือนนะครับ เปิดได้ การตั้ง remind การดื่มน้ำให้เปิดไหมนะครับ แล้วก็ปลุกไหม เตือนให้ล้างมือไหม แล้วก็เตือนให้ลุกไหมอะไรอย่างนี้ด้วยครับ นอกจากนี้ก็จะมีมือถือว่า เอ้ย เราจะโทรออกอย่างไรนะครับ เอา contact เข้าไปใส่ได้นะครับ ต่อสภาพอากาศ ตั้งโทรฉุกเฉินเช่นเบอร์แล้วก็ชื่อนะครับ สามารถที่จะตั้งได้ ดูนาฬิกา เวลาต่างประเทศ มันจะ sync กับมือถืออยู่แล้วนี้ไม่จำเป็นต้องตั้งก็ได้ครับ นอกจากจะดูเวลาประเทศไทยด้วย สามารถตามหา Smart Watch ได้ โดยการตามหานั้นก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของการตอบ message แบบเร็ว สามารถที่จะเพิ่มได้ อันนี้เหมาะกับ Messenger โดยเฉพาะโปรแกรมที่ต้องการนะครับ แล้วก็จะมี Auto Track นะครับ เช่น Heart Rate SpO2 แล้วก็ความเครียด แล้วจากนี้ยังสามารถตั้งค่านาฬิกาได้ เช่นนาฬิกาให้มีการตื่นเมื่อเรายกแขนขึ้นมาหรือเปล่า แล้วก็ On Screen Time ได้นานเท่าไหร่ ความสว่างได้เท่าไหร่ Always on Display เปิดไหม ภาษาของอุปกรณ์นะครับ ว่าให้เป็นภาษาไหน ตามตัวเครื่องไป หรือถ้ากดปิด มันก็จะเป็นตัวนี้สามารถเลือกได้ แล้วก็มีภาษาไทยให้เลือกด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็จะเป็นฟังก์ชันโดยประมาณแบบนี้ ถือว่าค่อนข้างครบนะครับ อื่นๆ เราสามารถที่จะเคลียร์ Data เวลาที่อัปเดต restart หรือว่าเปลี่ยนหน่วยต่างๆ ได้เช่นเดียวกัน แล้วก็ยังสามารถที่จะอัปเดตเฟิร์มแวร์ได้ด้วยครับ จากทางด้านบนนะครับ แบบนี้ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรครับสำหรับโปรแกรมตัวนี้ก็จะมีแค่เกี่ยวกับการเก็บข้อมูลเกี่ยวกับการออกกำลังกาย เช่น อันนี้เราก็สามารถที่จะดูว่าเราออกกำลังกายในเดือนนี้ไปแล้วกี่ครั้งนะครับ เราสามารถที่จะดูได้ทั้งหมด แล้วก็สามารถที่จะกดเข้าไปดูข้อมูลแบบนี้ได้ อันนี้คือกดให้ดูก่อนที่เราจะไปออกกำลังกายจริง เพราะว่าเดี๋ยวฟังก์ชันต่อไปนี้คือการออกกำลังกายจริงครับว่ามันจะเป็นอย่างไรพอได้รับชมได้เลยครับ
สำหรับในเรื่องของโหมดออกกำลังกายนะครับ ก็จะมีเรื่องของการจับ heart rate แล้วก็การบอกเรื่องของเผาผลาญรวมถึงควบคุมเพลง แล้วก็เป็นการหยุดทั่วไปครับ แต่ว่าถ้าเป็นโหมดวิ่งก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นอกจากนี้นะครับยังมีฟีเจอร์จับ GPS ได้ด้วย แล้วก็จะเป็นโหมดหยุดในลักษณะแบบนี้แทน
สำหรับอันนี้คือตัวอย่างนะครับ ก็คือถ้าสมมติว่าเป็นโหมดวิ่งในลู่นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ก็คือจะมีการบอกเรื่อง heart rate แล้วก็เผาผลาญระดับเปอร์เซ็นต์นะครับของตัว heart rate นะครับว่าอยู่ในโซนไหน ค่าของการออกกำลังกายนะครับก็คือ aerobic แล้วก็ limit นะครับว่าจะอยู่ที่เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่แต่อันนี้นะครับก็เป็นตัวอย่างให้คุณดูว่าถ้าในระยะ 10 นาทีมันจะเป็นแบบนี้ กราฟของ heart rate นะครับว่า heart rate เราอยู่ใน level แบบไหน แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของตัวในสมาร์ทโฟนนะครับ ก็คือต้องไปกดดูในนั้นนะครับสำหรับในเรื่องของการออกกำลังกายจริงนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบที่คุณได้นำเสนอไป เอ้ยพูดผิดสำหรับในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ว่าตัวนี้เราสามารถที่จะดูผลนะครับ ว่ามันใช้งานได้นานขนาดไหน ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าอันนี้เราใส่ตั้งแต่วันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ที่เรา test ไป จนถึงวันนี้นะครับ ก็เป็นระยะเวลาประมาณ 6 วันแล้ว โดยการมีการเปิด Always On Display ช่วยนิดหน่อยทำให้แบตเตอรี่นะ ตอนนี้เหลืออยู่ที่ 18%เพราะว่าประมาณ 5 วันนั้นก็ถือว่าอึดแล้วสำหรับนาฬิกาตัวนี้ เพียงแต่ว่าการชาร์จไฟของมันนั้นน่ะมันจำเป็นจะต้องใช้ตัวอุปกรณ์ตัวของมันเท่านั้นถึงจะชาร์จได้ ดังนั้น KieSelect เขาก็เลยให้สายตัวนี้มาครับ ตัวที่อยู่ในกล่องนี่แหละ นี่ในการที่จะชาร์จไฟเท่านั้น โดยเราจะเปิดมา มันคือสาย USB ที่เป็นตัวของแม่เหล็ก magnet นะครับ คือเราลองกับยี่ห้ออื่นแล้วไม่ได้นะครับ แล้วก็หัวจะเป็น USB Type C ความยาวนะครับประมาณ 1.5 เมตร วิธีการชาร์จนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะเอาตัวสายตัวนี้นะครับ ออกไปก่อน วางแบบนี้ ถ้าวางแล้วไม่ได้ก็คือผิดด้าน ต้องวางท่านี้นะครับ วางด้านนี้เท่านั้น ถึงจะชาร์จนะครับ นี่ แล้ววิธีการก็คือเราเอาสายตัวนี้ไปเสียบกับpower bank หรือว่าแหล่งพลังงานอื่นก็สามารถที่จะชาร์จได้ครับ เมื่อเราเสียบชาร์จนะครับ มันจะขึ้นมาในลักษณะแบบนี้ นั่นหมายความว่าเราสามารถที่จะดูว่าไฟมันจะเต็มระยะประมาณไหน แต่ว่าจากที่เราได้ทดลองมานั้นก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงนิดๆก็ไฟเต็มแล้วครับ แต่ว่ามันใช้งานได้สุดๆเนี่ยประมาณ 7 วันก็ถือว่าค่อนข้างนานอยู่สำหรับนาฬิกา Smart Watch ตัวนี้ครับ สรุปแล้วนะครับสำหรับ KieSelect KR2 ตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นตัว Smart Watch ที่มีราคาเพียงแค่ช่วง 3,899 บาทเท่านั้น แล้วก็มาพร้อมกับสายที่เรียกว่าเป็นแม่เหล็กกับเทคโนโลยีที่เรียกว่าออกกำลังกายนั้นค่อนข้างที่จะดีใช้ได้เหมือนกันสำหรับคนที่ใส่ใจเรื่องของสุขภาพครับ ในตัวนี้ก็จะมีให้เลือกตั้งแต่สายที่มีหลากหลายความเร็วของ CPU ที่ค่อนข้างโดดเด่น แล้วก็ในเรื่องของการทำงานและงานประกอบที่เรียกว่าเกินราคาไปค่อนข้างเยอะ แต่ว่าช่องทางการขายยังคงเป็นออนไลน์เท่านั้นสำหรับใครสนใจนะครับ ก็สามารถที่จะไปกดจับจองได้แต่วันนี้ครับ ราคาถือว่าค่อนข้างถูกใช้ได้อยู่เหมือนกัน ใครที่แบบใช้ Smart Watch ครั้งแรกและไม่อยากจ่ายแพง รุ่นนี้ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีได้เช่นเดียวกันครับสำหรับในคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวในนั้นรอติดตามชมในช่อง bigglive นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางนี้ และใน facebook.com/bigliveblog ครับ